ไหนวะ ดอทอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี กูบอกอยู่ไม่ได้มีดอทจังหวะ สัมผัสทุกคนเลย
คุณผู้ชมครับ มีข่าวจะมาอัปเดตให้ฟังแบบมันๆ เบาสมองกันครับ เรื่องนี้แม่งเดือดสุดในรอบสัปดาห์นี้แหละครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตำรวจไทยใช้หน้าของฮุนเซนไปติดเป็นเป้าให้ยิงปืน ยิงแม่นด้วยนะ เข้าเป้าทุกนัด โดนกลางหัวกระหม่อม <laughs> แม่นจริงๆ แน่นอนครับ ฝั่งกัมพูชาก็เดือดสิครับ รออะไร พอคลิปหลุดไปถึงพนมเปญฮุนเซนเห็นปุ๊บ ของขึ้นทันทีครับ เหมือนโดนเจ้าที่สิงยังไงอย่างนั้น โอ้โห โพสต์ยาวเหยียด บ่นเรื่องศีลธรรม จริยธรรม ชาติอารยะ มนุษยธรรม พูดอย่างกับตัวเองเป็นหลวงพ่อวัดป่า <laughs> นี่ครับดูผมให้ดู แต่เดี๋ยวก่อนครับ สิ่งที่ตลกก็คือ ไอ้คนที่พูดเรื่องศีลธรรมนี่แหละ คือคนคนเดียวกับที่เมื่อก่อนปล่อยให้ลูกน้องมันเอารูปในหลวงของเราไปเหยียบไปเผาเล่น และทำไมตอนนั้นมึงไม่พูดเรื่องอารยธรรมล่ะ คำถามก็คือ แล้วตอนนั้นทำไมมึงไม่พูดเรื่องความเป็นมนุษย์ หรือศีลธรรมของมึงจะใช้ได้เฉพาะตอนตัวเองโดนเท่านั้นวะ ไอ้ควาย คุณผู้ชมครับ พูดตรงๆเลยครับ ฮุนเซนนี่แม่งปากดีแค่ตอนเป็นเหยื่อ แต่หายหัวตอนเป็นเหี้ย ตอนตัวเองยั่วยุไทยก็เอาสื่อของรัฐไปแชร์โพสต์เหยียดคนไทย ตอนนั้นทำหูทวนลม แต่พอถึงคิวตัวเองโดนคืน โอ้โห รีบโพสต์เรียกศีลธรรมมาช่วยทันที เหมือนเด็กที่จุดไฟ แล้วก็ร้องไปฟ้องครู ที่สำคัญนะ มันยังจะมีหน้ามาสอนคนอื่นอีกนะ นี่ครับมันพูดว่า เราเป็นชาติที่มีคุณธรรมสูง อย่าไปทำแบบนั้นนะลูก เขมรเราเป็นคนที่มีศีลธรรม เราจะไม่ทำเรื่องแบบนี้เด็ดขาด เอ้า ไอ้สัตว์ พูดออกมาได้ไงวะ กูจะบ้า มึงฟังกูนะ ไอ้ควายฮุนเซน ประเทศที่ล้างสมองประชาชนให้สรรเสริญผู้นำเป็นพระเจ้าแบบมึง มึงยังจะกล้ามาพูดเรื่องศีลธรรมกับพวกกูอีกเหรอ นี่ครับ คุณผู้ชมเราลองดูคอมเมนต์จากคนเขมรกันว่าเขาพูดอะไรบ้าง ពួកកូនសំណាងណាស់ ដែលមានមេដឹកនាំដ៏ល្អពោរពេញទៅដោយគុណធម៌ ก็แปลไทยก็คือ พวกเราช่างโชคดีเป็นยิ่งนัก ที่มีผู้นำที่เต็มไปด้วยคุณธรรมแบบนี้ กูฟังแล้วขำแทบสำลักน้ำกาแฟตายห่า คุณธรรมเหรอ คุณธรรมตรงไหนวะ ตั้งแต่มึงยึดอำนาจ ยิงประชาชน ปิดปากนักข่าว ไล่คนเห็นต่าง นี่แหละคุณธรรม หรือคุณธรรมในแบบเผด็จการรุ่นเก่าที่คนอื่นห้ามแตะ แต่ตัวเองอยากจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ว่างั้น นี่ครับ เรามาดูอีกคอมเมนต์หนึ่ง ที่เขียนว่า ខ្ញុំពិតជា មួយជីវិត វាយមើលនឹងទំនិញថៃ ก็แปลว่า ฉันจะเลิกใช้ของไทยไปตลอดชีวิต พูดได้เลยครับ ฟังดูดี ฟังดูเท่ แต่ขอโทษนะ ถ้ามึงเลิกใช้ของไทยจริงๆ มึงก็เตรียมตัวกลับไปใช้ตะเกียงกับใช้ควายไถนาได้เลยไอ้ควาย ยังมีอีกเยอะนะที่มันพูดกัน ผมอดดูไม่ได้ ดูแล้วกูจะขำตาย คุณผู้ชมครับ สิ่งที่ฮุนเซนกลัวจริงๆนะ มันไม่ใช่ศีลธรรมห่าอะไรหรอก แต่มันกลัวเสียหน้า กลัวโลกเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไว้เรื่องสันติภาพกับศีลธรรม แม่งก็แค่คำโปรยหลอกเด็กอนุบาลเท่านั้น ประเทศที่กล้าปล่อยให้กองทัพยิงปืนใส่ชาวบ้าน แต่ยังพูดเรื่องมนุษยธรรมได้หน้าตาเฉย ผมว่าศีลธรรมของมันคงอยู่ใต้ส้นตีนทหารที่มันสั่งให้เหยียบคอคนอื่นนั่นแหละครับ สรุปง่ายๆครับ ตอนโดนด่าก็รีบปิดคอมเมนต์หนี ตอนโดนยิงก็รีบร้องหาศีลธรรม แต่ตอนยั่วยุกลับเงียบเหมือนหมาที่เพิ่งแอบกินไก่เพื่อนบ้าน แล้วก็ทำหน้าซื่อ ผมไม่ได้เข้าข้างใครครับนะ แต่ถ้าคุณจะสั่งสอนคนอื่นเรื่องศีลธรรม คุณจะต้องมีศีลธรรมจริง ๆ ก่อนที่จะอ้าปากพูด และสำหรับชาวเน็ตไทยเราเองก็ไม่เบาครับ เล่นที่ไปถล่มเพจมันจนเละ ผมบอกเลยนะ พวกคุณแม่งโคตรสุด เพราะมันคือเสียงประชาชนที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกชาติเรา คุณผู้ชมครับ หลังจากฮุนเซนโดนชาวไทยถล่มคอมเมนต์จนต้องปิดโพสต์หนี ผ่านไปแป๊บเดียวครับ รัฐบาลกัมพูชาก็รีบเปิดเกมเบี่ยงประเด็น ส่งข่าวออกจากกระทรวงกลาโหม บอกว่าเช้าวันที่ 6 ตุลาคม 2025 ได้ประสานทีมผู้สังเกตการณ์ระหว่างกาลหรือ IOT เข้าไปตรวจชายแดนจริงที่ภูมิสุเกง อัลบิจาน จังหวัดบันเตียมินเชย ชื่อแม่งก็เหี้ยเหมือนผู้นำ อ่านโคตรยากเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าข่าวฟังดูดีนะครับ เหมือนจะโปร่งใส เหมือนจะเป็นสันติภาพ แต่ถามจริง มึงไปให้พวกมันดูสันติภาพจริงไหม หรือแค่สร้างภาพหลังโดนถล่มจนเสียหน้าในโลกออนไลน์ครับ คุณผู้ชมครับ นายพลหญิงมาลีโซเชตา หรืออีอึงอางมาลีโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมร ออกมาบอกเองเลยครับว่า การพาทีมผู้สังเกตการณ์ไปเยี่ยมหมู่บ้านชายแดน เป็นไปเพื่อสังเกตการณ์ตรวจสอบและรายงานสถานการณ์หลังหยุดยิง แต่คุณผู้ชมครับ มันตลกตรงที่พูดเรื่องหยุดยิง ทั้งที่คนที่ยิงก่อนคือฝั่งมันเอง และตอนนี้พอเงียบได้วันสองวัน ก็รีบอุปโลกน์ตัวเองเป็นผู้นำแห่งสันติภาพ พูดจานุ่มนวลเหมือนนางฟ้า ทั้งที่เมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งยิงปืนใหญ่ข้ามมาทางฝั่งไทย นี่แหละครับคุณผู้ชม สูตรเดิมของฮุนเซน เวลาเกิดเรื่องในประเทศแล้วแม่งฉิบหาย หรือโดนด่าจนโลกหัวเราะ มันก็จะรีบสร้างข่าวดีปลอมๆ เพื่อกลบเสียงด่า รอบนี้ก็เหมือนกัน หลังโดนคนไทยเข้าไปด่ากลางเพจ จนปิดแบนวันรุ่งขึ้นรีบปล่อยภาพทหารหญิงมาลีโซเชตา ถือไมค์ยืนกลางแดด พูดเรื่องสันติภาพกับ IOT ถือจะเล่นบทแม่พระ ก็ควรดูเวลานิดนึงนะ เมื่อวานยังบอกให้คนของตัวเองเกลียดของไทย วันนี้กลับมายิ้มใส่กล้อง เหมือนเพิ่งจบเวทีนางงามโลก โถอีควาย คุณผู้ชมครับ ข่าวต่อมาก็คือฮุนมาเน็ตก็ขอออกมาล้างหน้าแทนพ่อครับ ด้วยการเปิดถนนใหม่ที่จังหวัดกำปงปลวก พร้อมประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าเสร็จสมบูรณ์ 100%เย้
โครงการนี้มีชื่อสุดเท่ว่า ถนนแห่งบุญจากท่านฮุนมาเน็ต โอ้โห แค่ชื่อก็กลิ่น PR ฟุ้งทะลุจอแล้วครับ บางประเทศเขาสร้างถนนเพราะประชาชน แต่ประเทศนี้สร้างถนนเพราะอยากให้คนกราบรูปผู้นำก่อนเหยียบ โอ้โห ทำไปได้ และแน่นอนครับ ท่านนายกฮุนมาเน็ตก็เดินตรวจเยี่ยมถนน พร้อมรมต.ท่องเที่ยวหวดหัก ชื่อแม่งก็เข้ากับสถานการณ์พอดีนะ หวดหักจริง ๆ นะ ไอชิบหาย ขณะนั้นทั้งคู่ยืนกลางแดด ถ่ายรูปโชว์ ยิ้มกว้าง พูดคุยกับชาวบ้านถึงความสุข ความปลื้มปิติ หลังถนนเสร็จสมบูรณ์ แต่ผมอยากถามจริง ๆ นะครับ มันคือความสุขหรือความกลัวไม่กล้าบ่นกันแน่วะ ใครจะกล้าไม่ดีใจในเมื่อข้างหลังมีทหารยืนถือปืนอยู่3คน จะพูดอะไรได้มากกว่าดีมากครับท่านไหมล่ะ ผมไม่ได้จะด่าหรอกนะครับ แต่แม่งตลกจริง ทุกครั้งที่เขมรจะสร้างภาพ มันจะต้องมีกล้อง 6 ตัว กับชาวบ้าน 12 คนที่ยืนตบมือในจังหวะเดียวกัน พอถ่ายเสร็จ สายไฟก็จะห้อยเต็มทาง ฝุ่นคลุ้งเข้าจมูกเด็ก แต่โพสต์ในเพจกลับเขียนว่าพัฒนาอย่างยั่งยืน อ้าว ยั่งยืนพ่องสิ ยั่งยืนตรงไหน ถนนเส้นเดียวในโลกที่เปิดอย่างยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณเดินออกไปอีก 10 เมตร คุณจะเห็นว่าถนนที่ยิ่งใหญ่จะกลายเป็นโลนครับ นี่คือความสำเร็จที่เขมรภาคภูมิใจ สร้างเส้นทางได้ยาว 1 กิโลเมตร แต่ใช้คนถือป้ายโฆษณายาว 2 กิโลเมตรครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ฝั่งกัมพูชาเพิ่งพูดเรื่องศีลธรรมไป พาลูกเปิดถนนบุญสร้างภาพใหญ่โต ตอนนี้โลกออนไลน์กำลังแชร์คลิปใหม่จากพนมเปญครับ เนื่องจากเขมรโดนน้ำท่วม ใช่ครับ น้ำท่วมหนัก 3 วันติด น้ำเสียไหลย้อนท่อ บ้านคนก็จมทั้งหลัง ตลาดบึงปลาเลดกลายเป็นสระน้ำกลางเมือง แต่พีคสุดคือ ตอนนี้พวกอินฟูเขมรเริ่มวอนขอให้คนไทยช่วยเหลือครับ ทุกท่านฟังให้ดีนะครับ เขาบอกว่า อยากให้ไทยมองข้ามความขัดแย้งของเรา มาช่วยกันด้วยมนุษยธรรม เพราะไทยมีเครื่องมือทันสมัยกว่า โอ้โห เมื่อวานยังด่าไทยอยู่เลย ไอชิบหาย เมื่อวานยังโพสต์บอกให้เลิกซื้อของไทย เลิกใช้เงินบาท วันนี้น้ำท่วมกลับร้องขอความช่วยเหลือจากไทย อ้าว แล้วศีลธรรมที่พูดไว้เมื่อวานล่ะ หรือศีลธรรมนี่มันใช้เฉพาะตอนน้ำไม่ท่วม ให้ผมพูดตรงๆเถอะครับ มันจะให้ไทยช่วยได้ยังไงวะ ในเมื่อพวกมึงเพิ่งโพสต์ด่าไทยว่าเป็นศัตรู จะให้ไทยส่งเครื่องสูบน้ำให้ แล้วพรุ่งนี้ยิงปืนใหญ่กลับมาหรือไง เดี๋ยวนี้มันแปลกนะครับ ตอนอยากได้ของจากไทย เรียกว่ามนุษยธรรม แต่ตอนโดนไทยพูดความจริง เรียกว่าการยั่วยุ แบบนี้เรียกว่าศีลธรรม 3 วันได้ไหมครับ วันแรกยั่วยุ วันที่ 2 สร้างภาพ วันที่ 3 น้ำท่วม แล้วก็ขอถังน้ำจากศัตรู พวกอินฟลูเขมรในโซเชียลยังโพสต์ด้วยนะครับว่า ไทยพัฒนาแล้วควรช่วยประเทศที่ด้อยกว่าสิ เอ้า เมื่อวานยังบอกไม่อยากยุ่งกับไทยเลย วันนี้ยอมรับเองเต็มปากเลยว่าด้อยกว่า กูพูดแล้วขำแทบหงายเก้าอี้ ไอ้ห่า คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางประเทศไม่ต้องการเพื่อนบ้านหรอกครับ มันแค่ต้องการคนมาช่วยเวลาเดือดร้อนก็เท่านั้น ตอนแห้งมันถือธงศีลธรรม แต่พอน้ำท่วมมันถือถังพลาสติกขอความช่วยเหลือ แบบนี้เขาเรียกว่าศีลธรรมแบบชั่วคราว ใช้ได้เฉพาะตอนน้ำสูงกว่าเข่า คุณผู้ชมครับ ผมขอพูดตรงๆเลย ถ้าถามว่าเราจะช่วยไหม ก็ช่วยได้ในฐานะมนุษย์ แต่ถ้าขอพูดในฐานะคนไทย กูไม่ช่วยไอ้สัตว์ จบนะ <laughs> กูไม่เหยียบซ้ำกับบุญล่ะ เอาล่ะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตในวันนี้แบบเบาสมอง อย่าลืมนะครับ ลุงม๊วฟลงข่าวทุกเช้าเวลา 6 โมงตรง อย่าลืมเข้ามาดูกันล่ะ สำหรับวันนี้ ลุงม๊วฟคนหล่อคนเดิม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะจ๊ะ